สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะชอเออ
ยังไงดีฮะวันพรุ่งนี้สัญญาณน่าจะมี
ยังไงดี
technical rebound เกิดขึ้นในหุ้นนะฮะ
อ๋อฮะมีตัวไหนบาวบ้างพี่
ดูจาก กราฟน่าจะ rebound ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ลดลงไปเยอะแล้วก็ตีขึ้นมาหรือลบเล็กน้อยเนี่ยในเชิงกราฟบอกว่าอาจจะเกิด
ค่ะ
technical rebound ขึ้นมาส่วนจะมากน้อยแค่ไหนก็ ว่ากันไปตามจังหวะตลาดแล้วตลาดหุ้นรอบบ้านนะเข้ามาเป็นตัวประกอบนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
วันนี้ถามว่าชอบอะไรชอบตัวนี้เลยนะมี
ค่ะ
story เดี๋ยวบอก story ตามหลังให้เอาบอกหุ้นก่อน
อ่าจ้ะจ้ะ
ตัวนี้คือตัวสหวิริยา OA ครับ
SVOA
ครับ SVOA ที่ชอบตัวนี้นะฮะหนึ่ง เพิ่งเห็นข่าวล่าสุดออกมาเมื่อสักครู่นี้เองกระทรวง ICT นะครับบอกว่าจะมีการเร่งจัดตั้ง ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนครับจำนวน 1,680 ถึง 1,980 แห่ง ซึ่งก็เป็นการติดตั้งระบบ ICT ทั้งระบบเลย
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนใช่ไหมคะ
ซึ่งนั้น ใช่
อืม
1,980 แห่งครับ ตัวนี้
ค่ะค่ะ
คาดว่าผู้ได้รับประโยชน์เต็มๆใน SVOA ครับ
เพราะอะไรคะ
คาดว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่รับงานรัฐอยู่แล้ว
อ๋อรับงานรัฐ
ไม่ว่างานเขตต่างๆนะครับเป็นคนติดตั้งว่าคุณม่อนไปถ่ายรูปทำบัตรประชาชนเนี่ยเป็นของเขาหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
เขาเป็นผู้วางระบบให้กับเขตต่างๆนะครับเป็นผู้ดูแลระบบด้วยดูแลตู้ ATM อะไรต่างๆเนี่ยนะเราไม่ค่อยรู้งานเขาแต่ว่างานเขาค่อนข้างกว้างพอสมควร
อื มค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับ SVOA เนี่ยมี book value สูงครับ2.56 บาท
บุ๊กสูง
ราคาหุ้นตอนนี้1.64 บาท
2.16 บาท
นะฮะเมื่อกี้เราคุยกันนี่1.61 บาทนะฮะตอนนี้1.64 บาทแล้วก็ book value สูงแล้วนะอีกอันนึงครับ
ค่ะ
SVOA ถือหุ้นอะไรอยู่ครับคุณม่อน
Leasing SPVI
ใช่ ถือลิตรนะถือลิตรตรงๆเลยฮะ
อ๋อถือตรงนะไอ้นั่นถืออะไรฮะ
47% ครับ
SPVI
47% ฮะเขาถือลิตรแล้วก็ถือ
ค่ะ
IT ไง ถือลิตรแต่
SPVI
IT ไปถือ SPVI ตั้งข้อมกันไม่เกี่ยวแต่ว่าตัว SVOA เนี่ยถือลิตรโดยตรง
อ๋อ
47% แล้วขึ้นมา 100%
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหม ราคาหุ้นลิตรขึ้นมา 100% เพราะนั้น
47% โอ้โหรีบไป8 บาทอะ
ใช่ก็ 100% เลยแป๊บเดียว
ฮะ
100% มันทำให้มูลค่าเงินลงทุนของตัว
ค่ะค่ะ
SVOA เนี่ยถ้าเกิดเขา take profit ขายออกมาเนี่ยโอ้โหรวยนะ
ตัวแม่ อืม แล้วเขาจะขายเปล่าพี่
ก็ไม่รู้เข้ามาเขาอาจจะขายก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ไงนี่พูดในเชิงว่าถ้าเกิดเขาอนุมัติในการขายไงเพราะว่า
อ๋อ <chuckles> ค่ะค่ะ
ราคาแบบนี้มันขึ้นไม่ง่ายนะแต่ตัวนี้7-8 บาท
ค่ะ
นะครับผมก็ วันนี้ก็เลยมองว่าตัว SVOA เป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมคิดว่าราคาหุ้นอย่างรอบที่ผ่านมาเราสังเกตนะคุณม่อน SVOA ขึ้นแรงนะฮะ ขึ้นไปทั้งเท่าไหร่อ่ะขึ้นไปสูงมากเลยแล้วก็ย่อลงมานะฮะ
อืม
ก็ ขึ้นไปถึงบาท 80แล้วก็ย่อลงมาตามตลาดนะรอบนี้เริ่ม rebound นี่ rebound แล้ว1.64 บาท ผมว่าบาท 80ยังน้อยไปด้วยหุ้นตัวนี้นะถ้ามองมูลค่าที่ผมเรียนมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็ลองดูเล่น trading ก็ได้ trading คือซื้อตรงนี้แนว
อ่ะ
cut loss นะครับ1.58 บาท
คัดลอส1.58 บาทนะคะ
1.58 บาทนะครับส่วนแนวต้านผมมองว่า1.75
เดี๋ยวจดไว้ก่อน
บาทครับ
1.75 บาทนะ
ครับ1.75 บาทนะครับนี่ 1.75 บาทก็ใกล้เคียง high เดิมแบบ1.80
ค่ะ เทรดดิ้ง
บาท
ค่ะ
นะครับก็เอาว่าเล่นเป็น
อืม
technical rebound ตามไปแล้วกันส่วนกระแสข่าวที่บอกมาก็ไปตกประกอบไปเผื่อจะขึ้นแรงกว่านี้
อ่า ค่ะค่ะแล้วมีตัวอื่นไหม <laughs>
นะครับฝาก ตัวอื่นนะฮะตัวอื่นคือตัวที่ ตัวเอาตัวนี้แล้วกันตัวที่ให้เมื่อต้นสัปดาห์ฮะ
ค่ะ
ตัวที่เมื่อต้นสัปดาห์คือตัว สยาม
SIAM
ที่ให้คือสยาม
อ๋อตามต่อใช่ไหมคะพี่
ผมเคยบอกแล้วว่า ตามต่อนะฮะ เพราะว่า
รอ4 สิงหา
นั่นแหละจะประกาศโครงการใหญ่
อืม
นะประกาศโครงการใหญ่เรื่องโรงไฟฟ้าก็ถามเช็คมานักวิเคราะห์ก็บอกว่ามีโอกาสได้โรงไฟฟ้าขนาดระดับ100เมกะวัตต์เลยนะ
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยก็ลองดูนะ
เท่ากับ EA เลยไหมเนี่ย
เท่ากันไม่เท่า EA เยอะกว่า EA เยอะกว่านะครับ
อื ม
เยอะกว่านะฮะ
ค่ะ อ่ะ
จะเอาตัวอื่นอีกไหมไม่เอาเอาพรุ่งนี้ดีกว่า
ได้ ไม่เอาไม่เอาเยอะแล้วเยอะแล้วเป็นลมเร็ว
นั้นสองตัวเองนะสองตัวเองนะครับก็ฝาก SVOA วันนี้
<laughs> ค่ะ โอเค
ครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ